นี่สินะที่นายบอกว่าจะพาฉันมาเที่ยวพักร้อนน่ะ ไม่ใช่หรอกโว้ย ฉันเนี่ยจะพานายมาตั้งแคมป์ต่างหาก เหรอ แล้วตั้งแคมป์กันที่ไหนเหรอเนี่ย ฉันเนี่ยจะพานายไปตั้งแคมป์ในป่ากันยังไงเล่า เราจะได้ไปกับเพื่อนๆทุกคนเลย เย้ ฉันตื่นเต้นมากเลย แล้ววันนี้เรามาอยู่ใน map camping เองนะทุกคน เย้ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะไปตั้งแคมป์กันในป่านะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมกันเลยดีกว่า เอาล่ะ อย่างแรกเนี่ยเราไปขึ้นรถกันเลยดีกว่าไหม ได้เลยสิเจ้ากระต่าย แล้วเราจะขึ้นรถคันไหนดีนะมันมีหลายสีมากเลยนะ ฉันว่าเราขึ้นรถสีนี้กันไหม โอ้สวัสดีทุกคน สวัสดี รถจะออกแล้วนะ เย้ไปกันเลยทุกคน ไปกันเลย โหแมปเท่เหมือนกันนะเนี่ย โห นี่สินะเต็นท์ที่เรามากางเนี่ย ใช่แล้วล่ะ พวกเราเนี่ยจะมาตั้งแคมป์กันที่นี่ล่ะ ฉันก็ไม่เคยตั้งแคมป์มาที่นี่มาก่อนเลยนะเนี่ย เดี๋ยวนะ มีเต็นท์แค่2เต็นท์เองเหรอเนี่ย พวกเราต้องนอนเบียดกันหรือเปล่าเนี่ย ใช่แล้วล่ะ ใครนอนเบียดได้ก็เบียดไปนะ ใช่แล้ว ฉันขอเต็นท์สีแดงนะส่วนฉันขอเต็นท์สีฟ้า โห มีคนมาเต็มกันหมดเลย งั้น พวกเราควรทำอะไรก่อนดีล่ะพวกเรามาจุดไฟกันก่อนดีไหม โอเคแล้วว่าแต่เราจะตั้งแคมป์กันยังไงดีเนี่ยเราจะจุดเชื้อเพลิงยังไง ฉันก็ไม่รู้สิ โอเคดูเหมือนว่านะครับ ตอนนี้เราจะต้องจุดคบเพลิงหรือเปล่า แบบจุดไฟอะ แล้วนี่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเคซึ่งมันก็มีกระเป๋าให้เราด้วย ก็คุยอะไรกันเนี่ย อันนี้พวกนายไม่ไปตั้งแคมป์ไม่ไปจุดไฟตั้งแคมป์กันเหรอ โอ้พวกเรามีไม้แล้วเดี๋ยวพวกเราก็จุดกันเองได้นะ แล้วดูสิทำไมผู้หญิงคนนี้คนลุมเต็มเลย แล้วผู้ชายคนนี้ก็ใส่กางเกงในลายคิตตี้ โหทุกคนนี่ เท่กันไปหมดเลยอะ แล้วเราต้องทำอะไรเนี่ย ต้องไปหาไม้ก่อนไหม เฮ้ยดูสิตรงนั้นมีอะไรด้วยเจ้ากระต่าย ไหนฉันก็อยากเห็นเหมือนกันนี่คืออะไรอะตรงนี้เหมือนจะเป็นทางไปนะตรงนั้นจะเป็นทางไปถ้ำตรงนี้ก็ค่ายตรงนี้ก็ทะเลสาบเหรอ ขอดูตรงนี้ก่อนละกันตรงนี้คืออะไรเนี่ย เหมือนจะล็อกเปิดยังเข้าไปไม่ได้แฮะ มีโน้ตอะไรบางอย่างด้วยเหรอเนี่ย แล้วนี่พวกเขาจะไปไหนกันเนี่ยเฮ้ยรอฉันด้วยสิได้รอฉันด้วย แน่ไปเลยเขาไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ ผมว่าตรงนั้นจะเป็นไกด์นำเที่ยวของเรานะเนี่ย คน อ๋อนี่ไงใช่ไหม กลางคืนใกล้กำลังจะมาแล้วนะสิเราควรทำยังไงดีอ่ะ ก็ไม่รู้สิพวกเราไปหาไฟมาจุกกันไหม ใกล้เลย ตอนนี้มันก็มืดแล้วแฮะพวกเราก็จุดไฟกันเรียบร้อย โอ้เหนื่อยเป็นบ้า นั่งกับนายนะเจ้า หัวดำใส่กางเกงในลายคิตตี้ โอ้โห ดูเหมือนว่า ทำกลางแสกกลางคืนนี่เนี่ยไกด์นำเที่ยวเราอยู่ไหนเนี่ย ก็ไม่รู้สิหรือว่าพวกเรามาตั้งแคมป์กันแบบไม่มี ไกด์นำเที่ยวน่ะ แล้วว่าแต่พวกนายมายืนทำอะไรกันข้างนอกเนี่ยพวกนายไม่เข้าไปในแคมป์เหรอ พวกเราวิ่งหนีแล้วอะไรอ่ะเฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ พวกเราวิ่งหนี คือตัวอะไรอะพวกนาย น่ากลัวจังเลยเร็วหนีกันเร็วหนี หนีแล้วแล้ว เดี๋ยวนะเมื่อกี้ไอ้ตัวดำๆมันคือตัวอะไรเนี่ยอยู่ดีๆทุกคนก็วิ่งหนีกันไปหมดแล้วมันมาจากไหน ควรกลับไปที่แคมป์ไหม ไปดูหน่อยแล้วกันว่ามีอะไรบ้างเนี่ย แล้วแคมป์ของพวกเราอยู่ไหนตรงนี้เหมือนจะเป็นทางไปแฮะ แคมป์เราอยู่ตรงนี้เหรอทุกคนหายไปหมดเลยอะ ฝนมันก็เริ่มตกแล้วด้วยอะทุกคนไปไหนกันหมดเลยอะ โอ้ทุกคนเข้าไปหลบในโอ้เราเข้ามาหลบในนี้แล้ว โอ้เดี๋ยวนะแล้วทำไมทุกตรงนี้ยังมีเต็นท์ให้ฉันอยู่โอเคฉันจะอยู่ในนี้แล้วกัน โอ้ฉันเกือบไม่รอดแล้วเจ้ากระต่ายเปียกฝนหมดเลยอะ ใช่แล้วอะเปียกฝนหมดเลย แล้วทำไมมันไม่มีใครเข้ามาอยู่ในเต็นท์เดียวกับฉันเลยเนี่ยพวกนาย ไม่ชอบสีฟ้ากันเหรอ อ๋อพวกเราจะอยู่กันในนี้แหละนายฝนนายเดี๋ยวก็อยู่ตรงนั้นไปคนเดียวเลยใช่พวกเราจะอยู่กันในนี้อะไรกันเนี่ย แต่อยู่ดีๆเนี่ยเหมือนฟ้าจะผ่าเฉยเลยแฮะ งั้นพวกนายฉันขอเข้าไปอยู่ด้วยได้ไหม ฉันขอเข้าไปอยู่ด้วยได้ไหมน่ะ ได้เลย แต่ว่า พวกเราต้องปิดเต็นท์กันที่มิดชิดด้วยนะ แต่ดวงอาทิตย์มันฉันว่านะทุกคนฉันว่าตอนนี้ดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะ จริงเหรอแล้วนายคนนี้ พวก โอ้ไม่ นะ พวกเราคงจะต้องไปพักในถ้ำกันตอนกลางคืนแล้วน่ะ จริงเหรอ แล้วเต็นท์สีแดงของพวกเราหายไปไหนอ่ะ มันโดนฟ้าผ่าเมื่อคืนน่ะ จริงเหรอ แล้วทุกคนเป็นอะไรไหม โอ้นายน่ะไม่ต้องพูดเลยนายอะไรเอาแต่หลับอย่างเดียว ใช่พวกเราก็ส่วนพวกเราเนี่ยก็อยู่แต่ในเต็นท์กันทั้งคืนนายนั่นแหละเอาแต่หลับอย่างเดียวเลยนายไม่รู้เรื่องหรอก จริงเหรอเนี่ยงั้น พวกนายจะไปไหน ทำไมพวกนาย เอาแต่คุยกันตลอดเลยเนี่ย โอ้ยอย่าเพิ่งมายุ่งกับพวกเราเลยพวกเราจะคุยกันก่อน อะไรเนี่ย เดี๋ยวดูเหมือนว่าตอนนี้จะกลางคืนแล้วเหรอเนี่ยทำไมทุกคนเข้ามาหลบกันในนี้เต็มเลยนะเนี่ย คืนนี้เป็นคืนที่จะมีพายุนะ จริงเหรอ เอลล่านี่โอ้ไม่นะนั่นมันฝนตกนี่ไม่เป็นไรนะทุกคนเรายังอยู่ในถ้ำพวกเราจะปลอดภัย ส่วน นายคนนี้เป็นอะไรเนี่ย <laughs> ทำไม หัวนายมันกลมแบบเนี้ย โอ้พอดีฉันกินไข่ต้มเยอะไปหน่อยหัวฉันก็เลยเป็นอย่างนี้เนี่ยแหละ แต่ว่านายนี่มันแทบจะใส่ไม่ได้แล้วนะ ว่าไม่เป็นไรหรอกนะ ทุกคน เกิดอะไรขึ้นเนี่ยดูเหมือนว่า ต้องมี ตอนนี้มีเพื่อนออกไปคนนึงแล้วเขาไปทำอะไรเนี่ย คุณต้องส่งคนหรือทีมที่จะนำกับรถปิกนิกมันคืออะไรอ่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันฟิเจอร์เบคอน เคดูเหมือนว่าจะต้องมีคนคนหนึ่งออกไปอะไรสักอย่างนี่แหละทุกคน ต้องส่งคนหรือทีมที่จะนำกับรถปิกนิกคืออะไรอ่ะ อ๋อนั่นนายกลับมาแล้วนี่กลับมาแล้ว ตะกร้าถูกส่งขึ้น คืออะไรอ่ะ อ๋อนี่ไง เขาไปเอาเสบียงมาให้เรา โอ้พวกเรามีแซนด์วิชด้วยนะโอ้ยฉันหิวแล้วอ่ะ เจ้ากระต่ายนายไม่ต้องกินหรอกนะนายเป็นแค่กระต่ายแต่ส่วนฉันนายก็ให้เจ้ามนุษย์อย่างฉันกินเลยฮะ โอ้ให้ฉันกินด้วยไม่ได้หรือไงแซนด์วิชชิ้นก็ต้องใหญ่อ่ะ ฉันน่ะหิวตั้งนานแล้วนะฉันอยากกินเลยงำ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  นี่ทุกคนกินกันหมดเลยเหรอเนี่ย ทุกคนทัมมี่ ท้องของทุกคนพึงพออะไร แต่ว่ามันมีฉันเดี๋ยวนี้ฉันว่ารู้สึกว่ามันจะมีแซนด์วิชอันนึงที่โดนวางยานะ เดี๋ยวนั่นอะไร ทำไม อ๋อ นั่นนายกลับมาแล้ว กลับมาแล้ว โอ้ นายนะไม่ต้องพูดเลย นายนั่นแหละเอาแต่หลับอย่างเดียว ตาย จะบอกนะว่าเป็นฤทธิ์ของพิษ พิษที่มีแซนด์วิชน่ะ โอ้โห เพื่อนเราแตกกลายเป็นเลโก้ไปเลย แต่ฉันว่าแซนด์วิชที่พวกเรากินน่ะมันไม่น่าจะมียานะ เพราะว่าพวกเราไม่เป็นอะไรเลย ใช่แล้วล่ะ ฉันว่าแซนด์วิชที่เรากินน่ะมันไม่มียานะ แต่พวกคนนี้ตายเพราะว่าน่าจะโดนวางยาเห็นนะ แล้วไงนายจะออกไปทำไมเนี่ย มันกำลังฝนตกอยู่นะ ฉันจะออกไปเล่นฝน เอ้า ทำไมถ้ำมันถล่มเนี่ย แล้วเพื่อนที่อยู่ข้างนอกอะ พายุน่ะมันทำให้ถ้ำมันถล่มยังไงเราก็ออกไปไม่ได้ โอ้ไม่นะ นี่พวกเราจะไป หรือว่าเราจะไปยังไง ช่วยกันดันเร็ว โอเค พวกเรารีบไปตรงนี้กันดีกว่า โอ้ย โอ้ย โอ้ ควัน โอ้ย ปวดหัวจังเลยอะ นายอย่าว่าแต่นะ ว่าแต่นายเลย ฉันก็เจ็บเหมือนกันน่ะ แล้วพวกเราต้องลงมาในนี้กันเหรอเนี่ย แล้วนี่เราจะไปยังไงดีเนี่ย โอ้ ตรงนี้มันอะไรเนี่ย พวกเรารีบกระโดดขึ้นไปข้างบนเร็ว ไปเร็ว น้ำมันกำลังจะท่วมแล้วนะ แล้วไปเลยเจ้ากระต่าย อึ๊บ เอ้ยอะ อึ๊บ ฮึบ เออ เออ ฮึบ ฮึบ พวกเราต้องรอดนะ ใช่แล้ว น้ำกำลังจะท่วมแล้ว มันจะเป็นทางออกจากถ้ำนะ หรือเปล่านะ ทำไมฉันออกไปไม่ได้ โอ้ ออบบี้เมื่อกี้มันโคตรง่ายเลยนะ ถ้าขึ้นมาฉันเป็นคนแรกเลยที่ขึ้นมาตรงนี้เนี่ย โห นายโคตรโหดเลยอะเพื่อน แล้วเราจะไปยังไงเนี่ย แล้วพวกนายพิมพ์อะไรของพวกนายอะ ดู แต่เหมือนเราจะเจอทางออกของถ้ำแล้วนะทุกคน ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะ ฉันอยากกลับบ้านแล้วอะ ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว เดี๋ยวดูเหมือนว่าจะเช้าแล้วนะทุกคน ใช่แล้ว ฉันว่ามันน่าจะเช้าแล้วนะ อ๋อ ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วอะ